ตัวซิงเกิลใหม่ Pat Power Pat พร้อมโชว์ครั้งแรกกับเพลงต้องคำสาป
มันมีความสุข มันตื้นตัน มันโอ้โหหลากหลายอารมณ์มากครับวันนี้มันเหมือนภาพความฝันนะครับ ที่เราฝันมาตลอด 20 ปีแล้วมันเกิดขึ้นจริง แล้วก็ทุกๆคนมาร่วมบรรยากาศด้วยกันมันเป็นอะไรที่พิเศษสุดจริงๆครับวันนี้ครับผม
ได้กลับมาร่วมเล่นดนตรีกับเพื่อนอีกครั้งก็มีความสุขมากเหมือนที่แพทบอกเลยครับผม
รู้สึกดีมากครับคิดถึงเพื่อนๆครับ
ประสบการณ์ในหน้าประวัติศาสตร์ของวงเราที่ทุกคนมาร่วมกันในวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากครับคิดถึงกันอยู่ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับมิวสิกวิดีโอของเราด้วยนะครับผม
มาต่อที่นักแสดงตลกสาวสวยส้มเช้ง หลังโดนเกรียนคีย์บอร์ด ส่งข้อความคุกคามทางเพศ เดินหน้าแจ้งความเอาผิด ตอบกลับตนเป็นเพศแม่ไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์ใคร
มาแบบนี้บ่อยมาก เยอะมาก เยอะถึงขนาดแบบว่าทุกครั้งที่ลูกสาวเปิดอยู่ด้วยกันแล้วเปิดเนี้ยเจอเนี้ยลูกสาวก็บอกว่าแม่ดูสิเนี่ยคนนี้ทำไมก็พูดอย่างนี้อะไรเงี้ย เราฟังแบบนี้จนบ่อยมากแล้วทุกครั้งเราจะพูดว่าช่างเขากับลูกอะไรอย่างเงี้ยช่างเขาเหอะอย่าไปสนใจเลยอะไรเงี้ยปัดผ่านมองผ่านไปก็มีโทรศัพท์ คือเอ้ยจะเสร็จแล้วอะ ช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่โทรแบบชื่อคือเบอร์พี่เนี่ยพี่ก็ไม่รู้เขาไปหามาจากไหนเนาะแต่ว่ามันคงหาไม่ยากอะเนาะเบอร์ดาราเนาะ มันได้ใช่ทีนี้พี่มีเบอร์เขาด้วยพี่ก็เลยลองให้น้องเขยพี่อะโทรกลับไปวันรุ่งขึ้นอุ้ยพักกระโดด โทรกลับไปวันรุ่งขึ้น โทรกลับไปวันรุ่งขึ้นเสร็จแล้วปุ๊บติดอะแต่ไม่รับ คือเขาก็ค่อนข้างระวังตัวเนาะวันนั้นก็แบบว่าเหมือนปีแตกแล้วก็มีแบบ ทักไลน์มาขอซื้อ แล้วก็ถามว่าขอซื้ออะไรคะ ขอโทษนะครับคือพูดด้วยวาจาที่แบบสุภาพใน ที่เขาพิมพ์มานะทุกคำคือมีครับทุกคำเลยขอซื้อกางเกงในที่ใส่อยู่คือเพศแม่นะคุณไม่ควรจะใช้คำพูดแบบนี้ถ้าคุณอยากคุณต้องการคุณก็ไปหาเมียคุณสิคุณไปซื้อบริการเอาสิทำไมไม่ใช่เอาเรามาเป็นที่ตั้งแล้วเราแก่ป่านนี้แล้วอะเราเป็นแม่คนลูกเราเป็นสาวแล้วอะคุณมาพูดแบบท่านู้นท่านี้กับเรามันไม่ดีเลยอะเดี๋ยวว่าพี่รับไม่ไหวแล้วไงพี่บอกคุยกูแก่ขนาดนี้มึงยังเห็นกูแล้วมีอารมณ์อีกเหรอเต็มที่อะพี่คิดว่าคงจะเร็วๆนี้วันสองวันน่าจะรู้เรื่องแล้วค่ะ
มาต่อที่นางเอกสาวใหม่ดาวิกา ดีใจละครวันทอง 2021 ปล่อยออกมาไม่กี่ตอนกระแสแรงเกินคาด
ใช่มีหลายฉากที่แบบคนอาจจะเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยคิดว่าแบบวันทองอาจจะแบบเป็นเมียหลวงที่แบบว่าเขายอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ไม่จ้ะคือเมียอีกคนเข้ามาก็คือถีบ ใช่ ก็เป็นเมียหลวงแบบเวอร์ชั่นที่แบบว่าสู้คนอะไรเงี้ยค่ะ ดีใจใหม่ก็รู้สึกแบบหายเหนื่อย เพราะว่าเหมือน เราทำงานกันมานานค่ะกับเรื่องนี้แล้วก็ทุกคนเต็มที่มากนักแสดงทุกคนเลยอย่างเห็นอย่างแบบ พี่ป้องเองพี่ชาคริตอะไรเงี้ยเขาก็ทุ่มใส่เอฟเฟกต์กันวันละหลายชั่วโมงอะไรเงี้ยพอมัน feedback ดีกลับเข้ามาเราก็แบบรู้สึกชื่นใจหายเหนื่อยที่ทำไปแล้วแบบ happy แล้วอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะที่คนชอบแล้วก็ชมมา ก็ขอบคุณมากค่ะก็ บทดีค่ะบทดีอินง่ายอินง่าย แต่ให้ได้เดี๋ยวดาวิจะแวะไปปัจจุบันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยกลับมาพีเรียดใหม่ ใช่เดี๋ยวเรื่องต่อไปเป็นปัจจุบันแล้วค่ะ
โอปอปนิสรา เปิดตัว line product ผลิตภัณฑ์โอบสกินแคร์ 3 ขั้นตอนผิวสวยจากธรรมชาติ exclusive ที่วัตสันเท่านั้น
เป็นการเหมือนกลับมาแจ้งอย่างเป็นทางการนะคะว่าสกินแคร์และ product ของโอบเนี่ยในแบรนด์โอบเนี่ยมี exclusive อยู่ที่วัตสันแล้วก็วัตสันออนไลน์ค่ะ จริงๆแล้วโอบเนี่ยเป็นแบรนด์สบู่ที่วางขายที่วัตสันมา4-5 ปีแล้วนะคะคุณแพทแล้วก็หลังจากเนี้ยเราหลังจากขายสบู่มาได้สัก4 ปีแล้วเนี่ยเราก็คิดสกินแคร์ที่อยากทำมาโดยตลอด แล้วก็เพิ่งปล่อยออกมาในเดือนกุมภาเนี่ยค่ะสกินแคร์ที่เราปล่อยออกมาในเซตเนี้ย เป็นสิ่งที่คิดอยากทำมาตลอดคือแบรนด์ที่มาจากธรรมชาติเลย แล้วก็ SLS free alcohol free paraben free แล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยส่งวิจัยว่ามันได้รับการทดลองจากแพทย์ผิวหนังแล้วว่าไม่แพ้ จนได้กลายมาเป็นโฟมสครับที่เป็นน้ำตาลธรรมชาติ แล้วก็ตามมาด้วย oil infuse ซึ่งอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่คือเป็น oil มา infuse กับน้ำเป็นตัว pre serum แล้วก็เป็น moisturizer ซึ่งมีเทคโนโลยี light touch ที่ทำให้มัน melt on ไปกับผิวเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เลยมาเปิดตัวที่วัตสันอย่างเป็นทางการ
เราเห็นความตั้งใจนะเพราะว่าจริงๆโอบเนี่ยเป็นแบรนด์ของสบู่มาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง ค้นคว้าวิจัยหนักพอสมควรที่จะเข้าสู่วงการสกินแคร์ได้นะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะ launch ไปเนี่ยเราคุยกันเยอะมากแล้วเราก็พบว่านอกจาก ingredient ต่างๆมันเข้าคอนเซ็ปต์ของวัตสันหนึ่งเราจะเลือกสินค้าที่ดีที่สุด แล้วก็ไม่ทำร้ายต่อธรรมชาติใช้สารที่ปลอดภัยนะเน้นสารธรรมชาติเป็นหลักนะก็ตรงตามคอนเซ็ปต์ของเราเลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการจับมือกันร่วมกัน launch เป็น exclusivity ที่วัตสันซื้อได้ทั้งที่ร้านแล้วก็ออนไลน์
ถ้าสนใจ Product โอบก็เข้าไปดูที่ทั้ง Facebook นะคะ แล้วก็ website โอบโซฟค่ะ หรือว่าโหลดแอปพลิเคชันวัตสันออนไลน์ Product ทั้งหมดของโอบจะอยู่ในแอปพลิเคชันวัตสันออนไลน์ด้วย แล้วก็ถ้า ตอนนี้เพราะ New Normal แล้วคนไม่ค่อยอยากออกไปไหนบางที สามารถซื้อออนไลน์แล้วก็โปรโมชั่นเดียวกับที่ร้านเนี่ย ตอนนี้เราจอยโปรโมชั่นชิ้นที่ 2 1 บาท ทั้งสบู่แล้วก็มอยเจอไรเซอร์กดแอปแล้วก็สั่งส่งฟ บ้านค่ะ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดบุรีรัมย์แถลงข่าวการจัดงานเทศกาล Amazing สงกรานต์บุรีรัมย์ Presented by เครื่องดื่มตราช้าง สาดแสงสาดสีสัตว์ของดีบุรีรัมย์ 6-15 เมษายน 2564 นี้ ณ จังหวัดบุรีรัมย์
อยู่บนมาตรการมาตรฐานอย่างดีมาตรฐานที่เคร่งครัดความปลดปล่อยเนี่ยเราอยากให้เชิญชวนนะคะทุกๆคนในประเทศเนี่ยก็ได้ร่วมสนุกในวันสงกรานต์ในทุกพื้นที่อาจจะไม่ใช่แค่บุรีรัมย์แต่บุรีรัมย์เนี่ยเราอยากให้ทุกคนนะชักเชิญไปเที่ยวนะคะอยากให้บุรีรัมย์เป็นตัวจุดประกายและหลายๆพื้นที่ที่จะจัดงานสงกรานต์ก็ขอให้ดูแบบอย่างเพราะว่าบุรีรัมย์จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 6 เมษายนดังนั้นขอให้มีความสุขบนมาตรการ ที่รักษาความปลอดภัยในสุขอนามัยอย่างเคร่งครัดค่ะ
มาที่นางเอกสาวคนนี้แต้วณฐพรกับความรักของเธอ happy มากๆกับไฮโซไนคบกันครบรอบ 10 เดือนยอมรับฝ่ายชายดูแลดีส่วนดราม่าตอนกักตัวน้อมรับทุกคำวิจารณ์
ก็เนี่ยแหละค่ะก็มันก็เป็นบทเรียนของเราใช่ ก็ถ้าไม่โพสต์ก็ไม่เห็นเนาะแต่ว่า มันก็เป็นแบบเขาเรียกอะไร moment ดีๆที่เราอยากบอกแล้วอยากเป็นไดอารี่ที่เราอยากเก็บความทรงจำไว้เพราะว่าบางทีผ่านไปหลายๆปีเราอาจจะลืมก็ได้อะไรเงี้ยเราก็ย้อนกลับมาดูได้ก็ดีนะคะคุณแม่ที่บ้านก็คือ ทุกคนเป็นห่วงตอนนั้นเพราะว่าก็เอาจริงๆคุณแม่ก็คิดว่าไม่รอดแน่ๆเลยอะไรเงี้ยขนาดแม่แบบแม่ไม่กล้าพูดตอนนั้นแม่มาพูดทีหลังว่าแม่ว่าไม่รอดแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบพอผ่านไปก็มาเล่าให้ฟังค่ะก็แบบเหมือนก็ไปตรวจพาไปตรวจแบบเขาเรียกอะไรอะที่เป็น drive thru อะไรเงี้ยใช่ค่ะก็เหมือนก็คอยให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เหมือนพยายามวิเคราะห์กันแล้วแหละคิดว่าไม่น่าหรอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ ค่ะก็ ค่ะเดี๋ยวนี้เวลามันผ่านไปเร็วก็เลยต้องนับบ่อยๆหน่อยคือในความรู้สึกก็รู้สึกว่าแบบเรา ชีวิตเราก็แบบเราก็ อยู่กับตรงเนี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมี เดือนไหนอีกหรือเปล่าเราก็ happy วันนี้เราก็แชร์วันนี้แค่เนี้ยไม่ได้คิดอะไร ก็ไม่เชิงไม่ได้ตกลงกันขนาดนั้นเพียงแต่ว่าแบบก็แค่ remind ว่าเอ้ย10 เดือนแล้วนะ ได้นะก็เป็นไอเดียที่ดีค่ะ
สุดๆของสัปดาห์นี้กับการรวมตัวของสามสาวตัวแม่แต้วณฐพรมิวนิษฐาน้ำหวานพัสวีผนึกกำลังเปิดตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบิวมีตอบโจทย์ผู้หญิงคนรักสุขภาพ